พูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นโปรเจกต์ Love Sick The Series สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็วันนี้ก็แถลงข่าวในส่วนของตัว เอ็ม วี เวอร์ชันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็มีน้องๆนักแสดงจากซีรีส์มาร้องเพลงด้วย แล้วก็ได้พี่บอยนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ แล้วก็ได้พี่ดิวในส่วนของการสอนและดูแลน้องๆด้วยค่ะ
อ่าพูดไปที่ไปที่มาของเพลงนี้ยังไงบ้างคะ
อ่ะ ให้พี่บอยดีกว่า
ครับผมก็ สิบ ปีแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ครับ ก็
ยังอยู่
<laughs> ยังอยู่แล้วก็ยังทำต่อนะครับ ก็สำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับของ สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ก็ยังคงอ่าเป็นเพลงที่สื่อความหมายและความรู้สึกของตัวละครใน Love Sick เหมือนเดิม แต่ว่าด้วยความที่มันผ่านไป สิบ ปีแล้วใช่ไหมครับ ก็อยากจะให้ดนตรีมันมีความ fresh มากขึ้นสนุกมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็จะมี sound ดนตรีที่เป็นเด็กยุคใหม่ เด็กยุคนี้เนาะมากขึ้นครับผมก็จะได้ฟังกันนะครับ
อืม มีแรปด้วยเออ
ใช่ แล้วก็น้องๆ ก็ช่วยกันแต่งแรปด้วยครับ ก็ทำให้เป็นเวอร์ชันที่แบบ
สมบู
พิเศษ ใช่
รณ์อืม
ครับผม
อันนี้ความหมายหรือว่าอะไรมันแตกต่างจากเวอร์ชันเก่า
ครับ เนื้อเพลงเหมือนเดิมเลยครับ
คือ arrange ใหม่
ครับผม
คือแค่ทำดนตรีใหม่ rearrange ใหม่
ใช่ใช่ครับ ตัวเนื้อเพลงทำนองเหมือนเดิมหมดเลย แต่ว่าบอยปรับ beat ให้เร็วขึ้น แล้วก็ใส่ sound ที่มีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เสียง synth ที่เป็นเสียง synth ของยุค สองพันยี่สิบสี่ เข้าไปครับ ก็จะ refresh มากขึ้นครับผม
ก็ยังได้กลิ่นเดิม แต่ก็เป็นเวอร์ชันยี่สิบสี่
ใช่
มากขึ้น
ครับผม
พี่พี่บอยรู้สึกไงบ้างสิบปีแล้วแต่เพลงเราแบบนี้ยังแบบดู
ครับ
ตำนาน ตำนาน
เออมันคือแบบ
ก็ครับผมจริงๆก็รู้สึกดีใจที่ยังมีโอกาสได้ได้ทำเพลงตรงนี้อยู่ครับผมก็ยังไงดีครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผม
ตื่นเต้น
แล้วก็ได้ยิ่งได้น้องๆรุ่น สองพันยี่สิบสี่ มาลองด้วยก็ทำให้เพลงมันแบบเนาะมันดูเป็น refresh มากขึ้นครับผม
อืม
แสดงว่าก็คือเอาทั้งอะไรนะเมื่อสิบปีที่แล้วมาหมดเลยมาเพลงที่มันมีเป็นชุดเลยอะ
อ๋อหมายถึงหมายถึงว่าเพลงสิบ สิบเพลงยังไงนะครับ
ที่ไม่ที่หมายถึงว่าในเวอร์ชันเก่าเอามาทำใหม่หมดเลยไหมดนตรีใหม่หมดเลยไหมหรือว่า
อ่าเฉพาะเพลงสั่นเพลงเดียวครับผม
อ๋อนอกนั้นก็คือแต่งใหม่หมดเลยหรือว่า
ใช่ครับ
ครับ
ต้องถามทีมผู้จัดครับ
ครับ
อ่ะ เป็นเนื้อเพลงเดิม rearrange ใหม่ ให้แบบว่าวัยรุ่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็จะมีส่วนของเพลงอื่นๆปกติเอ่อ
ใช่
Love Sick Season ก่อนก็จะมี สิบ เพลงเนาะ
ใช่
มันเด็กๆร้องกันแต่นี้ก็เด็กๆร้องเหมือนกันแต่ว่าอีก เก้า เพลงที่เหลือจะเป็นเพลงใหม่หมดเลย
อ่า
นะครับอืม
ในส่วนของคุณดิวรับหน้าที่ครูสอนร้องเพลงด้วย
ครับผมเป็น vocal coach แล้วก็เอ่อดูแลการร้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ช่วยพี่บอยอีกทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เป็นลูกมือพี่บอยดีกว่าลูกมือพี่บอยลูกมือพี่
โอ้
ชช่วยกันทำมาหากินดีกว่า
ชีวิน
โอเค
ครับอย่างนี้ครับผม
จริงๆเขาเป็นคู่จิ้นกันค่ะ พี่ดิว พี่บอยเนาะ
แล้วเรายืนขั้นกลางอ่ะ
ครับ
ฉันเป็นมือที่สามสำหรับเรื่องนี้เอง
โอเค
จริงๆจริงๆครู ยังไงบ้างต้องสอนน้องยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆแล้วอ่ะเอ่อตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าต้องร้องแต่ละคนน่ะเอ่อมีพื้นฐานการร้องเพลงที่ค่อนข้างต่างกันเนาะบางคนร้องเพลงมาแล้ว
อ่า อืม
กับบางคนไม่รู้เลยว่าร้องเพลงคืออะไร
<laughs>
ครับผมแต่ว่าประเด็นก็คือว่าอ่าด้วยความที่พอมันเป็นซีรีส์เนาะเราก็เลยอยากจะแบบให้ทุกคนที่เอ่อมีบทบาทของซีรีส์เรื่องเนี้ยได้มา
ส่วนร่วม
ร่วมกัน ในการทำงานชิ้นใหม่ขึ้นมาฮะแล้วก็เนี่ยผมก็เลยแบบว่าตอนก่อนก่อนก่อนที่จะร้องอะครับคือเรามีการ test ก่อนว่าเออใครร้องได้บ้างใครร้องไม่ได้บ้างใครเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ดูว่าถ้าเกิดจะเอามาร้องเนี่ยเราสามารถ train เขาไปได้ขนาดไหน แล้วก็วันแรกที่เลือกคนร้องกันนี่คืออยู่ด้วยกันสามคนนะครับอ่าฮะแล้วก็คือแบบชีวินวางเลย คนนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะคนนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะคนนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะ
เออ อ่า
แล้วพี่บอยก็จะบอกว่าโอเคบอยเคาะบอยเคาะบอยเคาะ
บอยคอ
เหมือนห้องเชือดเหมือนกัน
คือ
ใช
อ่าฮะ
เชิญน้องมาทีละคนครับ
่
แล้วก็มาให้ร้องให้ฟังทั้งเพลงแล้วก็เลือกว่าอ่ะคน
อืม
ใช
นี้จะอยู่ท่อนไหนท่อน
่
อืมฮึ
ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่กันสามคนเหมือนรายการเรียลิตี้โชว์เหมือนกันนะ
ใช่
สักหนึ่งอัน
ตื่นเต้นไหมตอนนั้น
ตื่นเต้น
เออ
ตื่นครับ
ฮะ
ตื่นเลย
ตื่นเต้น
อ่
โอเค
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่
า
พี่
จริงๆจริงๆทุกคนจำเป็นต้องร้องได้ไหมครับหรือว่า
า คือทุกคนถ้าเกิดถามว่าร้องได้เวลาร้องเพลงมันควรร้องได้เนาะแต่ว่าประเด็นก็คือว่า <laughs> นี่พูดตรงๆเลยอะ <laughs> ร้องเพลงมันควรร้องได้แต่ว่าบางคนอ่ะต้องบอกก่อนว่าน้องๆบางคน no idea เรื่องการร้องเพลงจริงๆนะครับแล้วก็จากวันแรกจนถึงวันที่เราฟังเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยน้อง
สมบูรณ์แบบที่สุด
น้องมันพยายามกันแบบ
อืม
ที่สุดเท่าที่เขาทำได้แล้วจริงๆแล้วคอยดูก้าวต่อไปดีกว่าว่าเขาจะพัฒนาตัวเองไปอีกแค่ไหน
อ่ะแล้วอย่างเพลงนี้ใครเป็น main voice
Main voice
เพลงนี้
Main voice หาก่อน
อ้าวไม่มาเอางง
อ๋ออยู่ไหนนะ
อาชีวินหรือเปล่า
อ้าว
เป็นหนูค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาซิงเกิลเดี่ยวของหนูด้วย
นี่ อันนี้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 อีกหนึ่ง main voice ครับแล้วโชคไปไหนเอ่ย
โชค
อ๋อมีน้องโชคอีกคนนึงโตโต้ด้วยก็
อ๋อจริงๆโตโต้โตโต้ด้ว
main voice ครับผม
ย main
เปิดเลย
เป็น
voice ใช
สวยๆ
คนเปิดเลย
่
อ่า
เพราะว่าส่วนที่เปิดเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของเพลง
อืม
ถ้าเปิดมาแล้วปังก็คือ
นี่
จบ
ปัง
ใช่นี่เนี่ยโปรดิวเซอร์เลือกเลยต้องโตโต้
เออ
ใช่ต้องโตโต้เท่านั้น
เท่านั้นเป็นคนเปิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับผม
อ่ะมาคนไหนขยับมาใครเป็นคน
เอาอะไรคะคุณแม่
เอาคนร้องก่อนเอาคนร้องก่อน
อ่ะคนร้องคนร้องคนร้องอ่ะ
สองคนก็มา
ใคร
เอาเป็นปุนโน่ไหม
คุณโน่ฮะ
อ่าปุนโน่
โอเคครับผม
อุ้ยอันนี้บอกก่อนนะครับว่าน้องมีส่วนร่วมกับเพลงนี้ด้วยน้องแอลมอนนะครับ
อ่า
อ่าแอลมอนเล่า
ก็
ได้ปะได้ปะ
แต่งแรปครับเพลงนี้
เอย
ใช่แล้วก็มีคอยมีครูดิวช่วยช่วยแต่งเนื้อด้วยบาง
เกาๆอีกทีครับ
เก่าๆเนื้อแรปจะมีอยู่สามคนครับก็คือมีผมแล้วก็มีสกายแล้วก็มีเชนครับใช่
น้องสกาย
อืม
ทำไมทำไมเราถึงได้เลือกเป็นแรปทำไมเราไม่ถึงเลือกไม่ไม่ร้อง
ก็ปกติฟังแต่แรปครับ
ชอบชอบชอบ
ให้คุณดิว present สองคนนี้เป็นยังไงบ้าง
present เหรอครับก็คือว่าเขาต้องบอกก่อนเลยว่าเขาตั้งใจตั้งใจในการทำการบ้านมาครับถึงแม้ว่าแบบเออเขาจะ no idea ก็ก็ตามแต่แต่เขาก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วพอเขาพอเราเห็นเด็กที่พยายามอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะช่วยเขาตบตบให้มันเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยพอเริ่มตบเข้าที่เข้าทางปุ๊บอ่ะคนนี้มาได้ไอคนนี้ก็อยากทำตามมาไอคนนี้ก็อยากทำตามมามันก็เลยแบบเหมือนกับเป็นเพื่อนที่สนุกพากันทำหรืออะไรเงี้ย
แสดงว่านี้คือเพิ่มมาจากเวอร์ชันเก่า
เพิ่มครับเพิ่มเพิ่ม
จริงๆแล้วมันเกี่ยวกับอะไรครับผมเนื้อหา
ก็แบบคล้ายๆของสั่นเลยครับ ก็คือเหมือนเวลาอยู่ใกล้ใครสักคนแล้วแบบใจมันสั่น
อืม
อืม
แล้วอยู่ข้างใครใจสั่นอ่ะ
เออ
ให้มันเป็นไง
ก็ใช่ด้วยครับ แล้วก็แบบก็ผมวันนั้นผมก็นั่งเขียนแล้วก็เอ๊ะจะทำยังไงดีให้มันเข้ากับเนื้อเพลงสั่นอยู่แล้ว
อือหือเขียนแล้วก็มาให้ผมดูพอเขียนแล้วมาให้ผมดูเสร็จปุ๊บก็แบบช่วยกันตบช่วยกันเกลาอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
อ่ะเราเอาลอง
โตโต้
เปิดความหวังของทีมเออถ้าเราเปิดปุ๊บ
โตโต้
เข้าไปเลย
เออเพราะที่วินบอกเป็นความหวังของทีม
เป็นความหวังของทีม อันนี้ลูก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 ปั้นเด็กปั้นเด็กปั้น
อันนี้ที่สั่นแล้วนะ
สั่นแล้ว ยังไงครับคุณโตโต้สำหรับเพลงนี้
ได้ได้ฟังเวอร์ชันเก่าไหมหรือว่า
ได้ฟังครับผม
อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างเราพอเราต้องมาเป็นตัวแทนของทีม
กดดันนิดนึง แต่ว่าได้อยู่ครับ
เออ แค่พูดแค่นี้ยังน่ารักเลยนะคะ ว่าไง
เราก็อวยกันไส้แตก
ขอเพิ่มนิดนึง
ไม่น้องน่ารักพูดดังๆพูดดังๆลูกเนาะเอาโอเคมา เริ่ม
เออ
เออ
ร้องเลยไหมพี่
ร้องเลยน้องอยากร้อง คือ คือน้องบอกว่าพูดไม่ค่อยเก่งขอร้องเป็นเพลงดีกว่าอ่ะเริ่มเลยลูกไป
ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆ จะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม
ว้ายดีมาก คือถูกต้องกรีดกรีดกรีด
ตอนถูกตอน
อ่ะเขาก็มีเมนร้อง
เหมือนบ้านกิจกรรมโรงเรียนเป็นแม่อะ
เป็น
ผู้ปกครองอู present ลูกมากเลยอะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นท่อนฮุก เป็นท่อนฮุกเลย
ฮุกเลยฮุกเลยอ่ะ
หนูอย่าตื่นเต้นลูกไป
ไม่แม่
น้องตื่นเต้นมาก
ให้ผมร้องด้วยเหรอ
เอาเลยลูกไป
เดี๋ยวมีร้องเซอร์ไพรส์ตอนนั้นไง
ไปไปรอดูดีกว่า
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้หนึ่งหนึ่ง
สอง
เธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริง ๆ มันคืออะไร เพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ ทุกครั้งที่เราใกล้กัน
นี่ประเด็นนะประเด็นนะคือชอบ react หลายๆคนมากเลยดูไปแล้วก็ยิ้ม
แก คือคนดูยิ้มไม่เท่าไหร่แต่คนดูหายใจตามน้อง
เหลือแรปแล้วเหลือแรปแล้วเหลือแรปแล้ว
อะไร
เหลือแรปแล้ว
แรป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วผมขอนี่แคนดิเดตนี่มา
อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มามา
ไม่ร้องทั้งเพลงเลยอ่ะ
อ้าว
เอามายืนให้หมดได้ทีละคนเลย
ได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
ได้ไหมล่ะ
อ่ะสักน้องเชนอยู่ไหนอ่ะมามามา
มามามา
แล้วตามคนแล้วตามคน
อันนี้อาจจะเป็นแรปง่วงๆนิดนึงนะครับ
เธอ
อ่ะยืนกันสามคนอ่ะแล้วสามคนนะ
ไป
สู้เขาลูกมา
one two three ไป
แค่มีเธอชีวิตมันก็ดูมีค่าแค่มีเธอโลกใบนี้มันก็มีออร่าแค่มีเธอโลกใบนี้ก็ดีกว่าเดิมมากแค่มีเธอแค่มีเธอแค่มีเธอ
พอพอพอที่เหลือฟังที่เหลือฟังที่เหลือฟังในนั้นที่เหลือฟังในนั้น
เธอเอาจริง ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะคะ อะไรแบบเนี้ย
จริงครับจริงจริง
ปรบมือให้เชสกายเลอแอลมอนหน่อย โอเค
ไอ้นี่มันเหมือนคาเฟ่เหมือนกันนะหรือยังไงวะ
ด้วยความที่เวอร์ชันเก่ามันดังแบบปังมากอะไรเงี้ยค่ะน้องๆแบบกดดันหรือเปล่า
กดดันไหม
กดดันไหมกดดันไหม
พี่ภพกดดันไหม
อ่ะพี่ภพดีกว่ากดดันหรือเปล่า
เอ่มก็อาจจะมีความกดดันบ้างครับ เพราะว่าเป็นการถ่ายเป็นผลงานครั้งแรกของพวกเรา แต่ว่า
อืม
ก็จะพยายามให้เอิ่มสุดความสามารถที่สุดครับ
นะ ครับ และนี่คือคุณหมอภพครับผม
บอยคะ
ครับ
ได้ฟังแบบว่าน้องๆแล้วเป็นไงคะเป็นไงบ้างคะกับที่แบบว่าจากที่เราร้องมา
บอยว่าดีมากสำหรับบอยแล้วก็ภูมิใจในน้องๆทุกคนครับเพราะเก่งมากแล้วก็คือทำออกมาได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะฟังแล้วเชื่อแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบสั่นสั่นอีกครั้งในแบบเวอร์ชั่นสองพันยี่สิบสี่
สั่นคือลุ้น
เออลุ้นไม่ไม่มันดีออกมาดีเลย
อ่า มันโอเค
ใช่ ครับ
ให้ฝากเพลงก่อน
ใครดีคะ
ใครดีครับ
สะดวกที่ใคร
อ่ะ หนูเอง
นั่นแหละองค์ประธาน
โอเคค่ะ ก็ขอเป็นตัวแทนน้องๆ ทีมงานแล้วก็ผู้จัดทุกคนนะคะ ฝากเพลงสั่นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ สามารถชมได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้วก็ช่วยกันปั่นวิวนะคะ แชร์ไปให้ถึงเลย ให้ให้โลกเขารู้ว่า Love Sick สองพันยี่สิบสี่ มาแล้ว เพลงนะคะบอกเลยว่ามีอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์เยอะมาก ส่วน เอ็ม วี นะคะ มีสิ่งที่ให้เห็นความน่ารักของน้องๆ อย่างเต็มที่นะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนฝากเพลงสั่น สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ พวกเราทุกคนตั้งใจทำงานมากค่ะ
คุณชีวินจะสะดวกแบบตัดแรปไหมคะ
อะไรนะคะ
สะดวกแบบเป็นแรปไหมคุณชีวิน
เอ่อมันจะมันจะติดตลกเกินไปไหมคะพี่ติ
น้องๆจะได้รู้สึกแบบว่าเอ้ยผู้กำกับแบบอุ้ยเป็นความสามารถ
นี่ไง ได้ชีวินต้องเอาแล้วล่ะ
แก
แล้วเดี๋ยวบอยจะ beatbox ให้
เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่าไปฟังน้องๆ น่าจะลื่นหูกว่า
ลื่นหู
ตอนนี้ซีรีส์ไปถึงไหน
ตอนนี้นะคะซีรีส์ก็ถ่ายทำไป สิบ กว่าคิวแล้วค่ะ ก็จริงๆเราวางไว้แค่ สามสิบ คิว เพราะว่าเราเผื่อไว้สำหรับปั้นเนาะปั้นต่างๆใดๆ แล้วก็เราจะได้ชมเร็วๆนี้แน่นอนภายในปีนี้ ได้เจอน้องๆลอดเล่นทะลอดแล่นทางทีวีแน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถดูได้ทาง YouTube ค่ะเนาะแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีเริ่มมีงานติดต่อน้องๆเข้ามาแล้วด้วย แล้วก็น้องๆสามารถออกงานอีเวนต์ได้อีกเยอะมากมายสามารถลูกค้าจ้างเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง ให้อัปเดตซีรีส์ว่าถ่ายถึงไหนไม่ได้ขายหน้า หลงประเด็นอีกแล้ว
แม่ แม่นึกออกไหมว่าอัปเดตเสร็จแล้วว่าขายงานต่อเลย
ไม่ถามว่าซีรีส์มันถ่ายถึงไหนสิบคิวมันมีอะไรยังไงบ้างมันแบบเออ
อ๋อสิบคิวแล้วสิบ สิบคิวแล้วนะคะพี่ตีก็คือว่า
เออ ไม่ต้องเรียกชื่อกู
<laughs>
อ่ะคุณโน้เข้ามาเลยลูกมา
อ่ะ
เออเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ โอเคครับผม
เออขยับมาเออถ่ายทำเป็นยังไงบ้างลูกสิบคิว
อืม สนุกดีครับมีพี่ชีวิน
ก็ต้องมีสิเขาพูดกับ
โอ้ผมบอกเลยว่ามีพี่ชีวินคือแบบกองคือ สนุกมาก
อ่ะยังไงบ้างอ่ะถ้าพี่ชีวินไม่ยืนตรงนี้อ่ะ
สนุกจริงๆสนุกมาก อืม
กองก็จะเงียบๆเงียบเหงาอะ
กองก็จะเงียบๆหน่อยครับอืม
เออความยากง่ายเป็นยังไงบ้างพอได้ร่วมงานกันแล้วสิบคิวได้ถ่ายทำไปแล้ว
อืมยากไหมยากครับ แต่ว่ามีพี่ชีวินก็เลยง่าย
รับรอง
เหงื่อแตกหมดแล้ว
รับรองนี่มึงไม่ตายกลางเรื่องแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
ก็มึงจะอวยขนาดเนี้ย
แต่คือเรานักแสดงใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยถ่ายทำยากไหม
อ่า
อืมไม่ยากครับ ก็ สนุกดีสนุกดีครับ
จริงๆแบบตอนแรกๆมันก็จะมีความแบบยากกดดันไม่รู้ต้องทำไงเพราะว่าทุกคนยังใหม่ครับแต่ว่าพอผ่านไปแบบ
อ่า
ห้าหกคิวเงี้ยครับก็เริ่มรู้ว่าแบบต้องทำยังไงบ้างแต่ละ แต่ละครั้งที่มากองแบบต้องทำอะไรบ้างเงี้ยครับ
อืมที่ย้อนกลับไปเราทั้งสองคนได้กลับไปดูเวอร์ชันเก่าไหมหรือว่า
ใช่ ผม ก็พอรู้ว่าต้องเล่นก็ต้องย้อนกลับไปดูครับ
อ่า
ผมก็ดูดูหมดเลยอ่านนิยายดูซีรีส์อะไรเงี้ยฮะ
แล้วอย่างคุณพุ่มกับเขาบีบยังไงบ้างเขาอยากให้ได้เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ยังไง
ขอแก้ตัวนะคะ ไม่ใช่ผู้กำกับค่ะผู้กำกับอีกคนนึงค่ะ
อ๋อแล้วเราเป็นใครคะ โปรดิวเซอร์
เป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ
อ่ะโปรดิวเซอร์เขาบีบยังไงบ้างกับแบบว่าเออ
เหมือนเขาก็แบบ เหมือนบีฟ character ในเรื่องมาครับแต่ว่าเขาก็อยากให้แบบ ยังเป็นในตัวผมอยู่ใช่แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก
นี่เป็นไงบ้าง
ก็ ดีครับเพราะว่าตรงเพราะว่า character โน่กับผมก็ คล้ายๆกันอยู่ แต่ก็ไม่ไม่ได้คล้ายกันมากขนาดนั้น
ตรงเลย
ตรงเลยเอาง่ายๆคือตรงเลยดีกว่า
อะยังไง
เออเอาตรงตรงเลยดีกว่าตรงเลยดีกว่า
เหมือนคล้ายไม่คล้าย
ไม่คล้ายแต่ตรง
หรือว่าตรง
พี่ผมเริ่มงงแล้ว <laughs> อ่ะตรงตรงเลยดีกว่าตรงเลยดีกว่า
เอาตรงอ่ะตรงอ่ะ
มันก็เลยง่าย
ใช่มันก็เลยแบบไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
อ่าแล้วเคมีคู่เราเป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะมาก อะไรนะครับ
เคมีคู่เรา
อืมก็ <laughs> เข้ากันดีครับ <laughs>
แป๊บนึงอยู่ดีก็สนิทกันเลย
เข้ากันดีครับเข้ากันดีครับ
เออเออเออคุณโปรดิวเซอร์เป็นไงบ้างพอเห็นแล้ว เป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วนะคะก็ต้องขอพูดเลยว่าเคมีนะคะเคมีเป็นเคมีสาธารณะนิดนึงแล้วก็เป็นเน้น real มองหน้ากันเราก็เขินแล้วนึกออกไหมเนาะคือจริงๆคู่นี้ก็เป็น feel friend เนาะไปเที่ยวด้วยกันไปทำกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยก็มีความน่ารักค่ะทุกคนสำหรับคู่ปุณโน่เวอร์ชันนี้
อ่า
ครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วให้คุณโปรดิวเซอร์ฝากนิดนึงค่ะหลายคนคาดหวังและตั้งตารอจะให้ดูเมื่อไหร่ยังไงอันนี้ได้ฝากแล้ว
ย้อนกลับไปดูก่อนหน้าได้ไหมคะลาเล่น เอ่อขอเป็นตัวแทนนะคะ ทีมงานนะคะ ผู้จัดนักแสดงทุกคนนะคะ ฝากซีรีส์ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ที่ผลิตโดย Tier ห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็เวอร์ชันนี้เป็นเป็นซีรีส์ไทยเรื่องแรกที่ถูกการรีเมคนะคะ พวกเราก็มีการกดดันประมาณนึงแหละ แต่เราก็พยายามสนุกไปกับมัน เพราะว่าเราทำซีรีส์มัธยมเนอะแล้วก็เอ่ออยากให้ทุกคนเปิดใจร่วมกันดูซีรีส์ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ น้องๆทีมงานแล้วก็ผู้จัดทุกคนตั้งใจมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้ค่ะ ก็ได้ดูปีนี้แน่นอนนะคะ ไม่มีการขยับแน่นอนค่ะ ก็ถ่ายทำไปเกือบครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ในในกองค่อนข้างสนุกแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ หลังจากนี้ก็จะมีคอนเทนต์ปล่อยออกมาแบบ ให้ทุกคนได้เห็นกันเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ ก็ฝาก ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
ครับ
อินเสิร์ตค่ะ